ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน
ชั่วโมงศิลปะเมื่อเรา Minecraft ต้องวาดรูปไปดูกันเลย จะสนุกขนาดไหน เอาละอยู่ในความสงบ วันนี้คุณครูมีภารกิจให้นักเรียนทุกคนได้ทำนั่นก็คือ วาดรูปนั่นเอง
อย่าบอกนะว่าให้วาดรูปผู้หญิงสองคนนี้อะครับ
ใช่แล้ว พวกเธอต้องวาดรูปผู้หญิงสองคนนี้ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ เอาละเริ่มได้
ผมจะตั้งใจวาดให้ดีที่สุดเลยครับ ไอ้ผมก็ตั้งใจวาดให้ดีที่สุดเลยครับน้องสาวคนสวยของพี่ รอแป๊บนึงนะ รูปใกล้จะเสร็จแล้ว
เอาล่ะใกล้เสร็จกันหรือยังตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะ
สักครู่นะครับ พอดีว่าของผมมันร่วงพื้นอะหยิบขึ้นมาไม่ได้เลยครับคุณครู
จะหมดเวลาแล้วนะ ขอให้ทุกคนวางมือเดี๋ยวนี้ แล้วก็ต้องมาโชว์ผลงาน สเกเลตันออกมาเป็นคนแรก
ครับผมกำลังเดินไปครับคุณครู นี่ครับ มันคือผลงานของผม เป็นไงครับ เซ็กซี่สะบือรือหึ่มไหมครับคุณครู
นี่มันเธอนี่สเกเลตัน เธอวาดอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิคะสเกเลตันวาดอะไรเนี่ย พวกหนูเป็นโครงกระดูกแบบนี้ได้ยังไงออกจะอวบอึม
คนถัดไปซอมบี้
คุณครูคะมันเกินไปหรือเปล่าคะ แบบเนี้ยมันเกินไปนะคะ หนูไม่โอเค นี่เธอใจเย็นๆนะ นี่ซอมบี้ เธอโรคจิตไปหรือเปล่าฮะ อะไรเนี่ย วาดแต่ตรงนั้นได้ยังไง มันน่าเกลียดมากเลยนะซอมบี้ ขอโทษเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษครับ
พิกแมน นายทำไมไม่ออกไปก่อนฉันล่ะนายออกไปก่อนฉันสิ ไม่ ฉันไม่อยากออกไปก่อนนาย นายไปก่อนเลย โอเค ฉันไปแล้วนะ อ้าว เอาไหนว่าจะให้เอนเดอร์แมนมาก่อน อะไรเนี่ยออกมาสองคนเลยเหรอ โอ้โอ
ดูไปดูมาก็สวยดีนะคะ
ผลงานก็ดีอยู่นะ เก่งมากเลยเอนเดอร์แมน
ขอบคุณครับ ผมตั้งใจทำที่สุดเลยครับ
อ้าว ไหนของพิกแมนล่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม โอ้ผมเขินนะครับ ผมไม่กล้าให้ดูเลยอะไหนเอามาดูสิ โอ้ นี่ หุ่นก็พอได้อยู่เนาะ แต่เอาหัวหมูใส่เลยเหรอ
ไอ้นั่นมันเกินไปหรือเปล่านะ นี่เจ้าพิกแมนเกินไปหรือเปล่าคุณครูคะจัดการให้ทีนะ
และนี่ผลงานของใครล่ะเนี่ย ดูเป็นการ์ตูนเชียว
ทำไมหนูรูปร่างหน้าตาแบบนี้ล่ะคะ จริงๆหนูสวยและหุ่นดีมากเลยนะ
อ้าว อะไรของเธอสองคนเนี่ย creeper เหรอ โอเค แต่ละคนคือไม่ได้เรื่องเลย แบบนี้คุณครูให้เกรดไม่ได้ อ้าวแล้วนี่ผลงานของใคร ฮะ ของเธอเหรอสลาม เก่งมาก
เปล่านะครับ อันนี้ของผมต่างหาก
เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนการแข่งขันวาดรูประหว่างเบบี Minecraft กับเจ้าเรนโบว์ไปดูกันเลย เฮ้ย นายถืออะไรมาเหรอ Enderman นี่ไงรูปยิ้มน่ารักใช่ไหม อะไรกันเนี่ย แล้วเฮ้ย ตัวจริงนายตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเจ้าเรนโบว์ เอามาแน่อยู่แล้วครับผมตัวใหญ่ขนาดนี้แหละครับ โห น่ากลัวชะมัดเลย อย่ามาใกล้ฉันวันนี้ฉันมีภารกิจให้นายวาดรูปแข่งกับเรา
วัน
Minecraft Baby นายทำได้หรือเปล่า เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บฉันทำได้อยู่แล้ว มาดูกันเลยฉันจะแข่งวาดรูป ฉันหิวมากตอนนี้ขอกินก่อนนะ
โอ้เจ้าเรนโบว์โหดชะมัดเลย นั่นน่ะสิโหดชะมัดเลย ฉันกลัวนะเนี่ย
ทุกคนถึงกับอึ้งกับพฤติกรรมของเจ้าเรนโบว์ไปดูต่อกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไม่นะ อย่าจ้องมองมาที่ฉัน ฉันไม่อยากสบตานาย นายนั่นแหละซอมบี้ต้องออกมาวาดรูปน่ะ อ่ะ ฉันเหรอ โอเค ฉันออกไปก็ได้ เป็นยังไงผลงานของฉันพอได้อยู่ไหมอ่ะ ก็พอได้อยู่นะ ก็เหมือนอยู่แหละ ฮะ นายอย่าเข้ามาใกล้ฉันสิ ฉันกลัว อย่ากินฉันเลยนะ เฮ้ย ฉันดีใจต่างหากล่ะที่นายวาดรูปเหมือนของฉันอ้ายโล่งอกไปที
ว้าวสุดยอดไปเลยซอมบี้นะโคตรเก่งอ่ะ
ใช่ นายเก่งมากเลยซอมบี้ ขอบคุณมากนะทุกคน ฉันเก่งแล้วเอ้ย เฮ้ย ใครลักพาตัวซอมบี้ไป เฮ้ย ไม่นะ ลูกสมุนเรนโบว์เหรอ เฮ้ย แบบนี้
พวกเราจะโดนไหมเนี่ย
นั่นนะสิ ฉันขอออกไปวาดเจ้าตัวเขียวนั่นเอง ฮะ วาดฉันเนี่ยนะ แต่มันไม่เหมือนเลยนะนั่นน่ะ
ฉันว่าเจ้าตัวเขียวเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนตังหากที่มันเต้นดึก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 อะคุณเคยเห็นหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
อ้าว แล้วนายโผล่มาจากไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย พิกแมนโดนกินไปอีกแล้วหนึ่ง กลายเป็นพิกแมนมินิไปแล้วทุกคน
เฮ้ยทำไมเจ้าพวกนี้โหดร้ายจังเลยอะถึงตาเธอแล้วนะสเกเลตันโอเคเดี๋ยวฉันจะวาดเจ้าตัวส้มนี่เอง
ฮะ
ว่าฉันเนี่ยนะ ก็ใช่นะสินี่ไงไดโนเสาร์ส้ม
ฉันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ มาวาดฉันแบบนั้นได้อย่างไร
ไอ้แล้วนายจะมาตบฉันทำไมล่ะเนี่ยชอบใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ฉันเสียใจนะเนี่ยฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ฉันไม่ชอบการใช้ความรุนแรงแบบนี้เลย เด็กๆห้ามทำตามนะรู้ไหม
อะไรกันเนี่ย เหลือเราอยู่แค่ 2-3 คนเองเหรอ แล้วฉันจะวาดอะไรดี ขอลบไดโนเสาร์ก่อน วาดไอ้ตัวไดโนเสาร์ยักษ์ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไดโนเสาร์ยักษ์ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่เห็นสวยเลย หลบภัยหน่อยนะ เอนเดอร์แมน
เฮ้ย เหมือนมีอะไรเข้าหูฉันเลยอ่ะ โอ๊ย ออกไปนะ ออกไป
ฉันจะเป็นตัวแทนจัดการให้เพื่อนๆเอง เจ้าตัวเขียวเอเลี่ยนเนี่ย ออกไปจากห้องเรียนเดี๋ยวนี้ ส่วนนาย เจ้าเรนโบว์ฟ้า แล้วก็เรนโบว์ส้ม จะเจอแบบนี้แหละ ถ้ามาลองดีกับพวกฉันน่ะ ออกไปจากห้องเรียนฉันเดี๋ยวนี้ เอ้ย ทำไมนายไม่ไปอ่ะ ตัวนายนี่มันแน่นเหมือนกันนะเนี่ย ฉันอยู่กับเอนเดอร์แมนไม่ได้แล้ว เอนเดอร์แมนมันกำลังทำการใหญ่ฉันขอหนีก่อนละ เอ้ย เบรกแทบไม่ทันเลย วันนี้พวกเราจะรอดกลับบ้านกันไหมเนี่ย นั่นนะสิวิกเตอร์ พวกเราจะรอดไหม
ฉันขอคิดก่อนนะ ขอคิดก่อนนะ ขอคิดก่อน แล้วทำยังไงดี ทำยังไงดี ทำยังไงดี เฮ้ย มันมีอะไรจับขาฉันน่ะ มันมีลูกสมุนของเจ้าเรนโบว์มาจับขาของฉันอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ฉันคิดไม่ออกเลยตอนนี้ ฉันกลัวไปหมด
ฉันก็กลัวเหมือนกันอ่ะ ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีคนมาช่วยเราแล้วทุกคน เฮ้ย เจ้า skeleton นั่นเอง skeleton เร็วๆเลย ฉันจัดไปเลยหนึ่งดอก ถล่มไปเลย
เฮ้ย แล้วพวกเราจะเหลือเหรอ เอาล่ะทุกคน skeleton มันได้ทำลายห้องเรียนแล้วก็โนเรนโบว์เรียบร้อยรวมถึง Baby Monster เอ้ย Baby Minecraft ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูนะ ดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft มีภารกิจวาดรูปเจ้าวากี้ไปดูกันเลยจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ย กูฮีโร่บายอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย สงสัยเมื่อคืนหนักแน่เลยอะ คุณครูครับ คุณครูครับ ไม่ตื่นด้วยอะ อย่างนี้มันต้องจัดการ ตื่นได้แล้วครับ เราเรียนครบแล้ว อ่ะ โอ้ย ขอโทษแล้วกันนะเด็กๆ เฮ้ย ทำไมรู้สึกปวดหัวแล้วเนี่ย สาเหตุทำให้ครูปวดหัวก็คือเจ้าวิกเตอร์ครับ เจ้าวิกเตอร์มันเอาหนังสือขว้างคุณครูครับ ใช่แล้วครับ ฮะ วิกเตอร์ นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ รู้ไหมว่ามันบาปกรรมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำครับ คุณครู คุณครูฟังผมก่อนดิ คนที่ทำอ่ะมันคือเจ้าซอมบี้ต่างหาก
ฮะ ซอมบี้ ไม่นายเป็นคนแบบนี้แหละ นิสัยไม่ดีเลยนะ แต่ใครโทรมา นักเรียนทุกคนเงียบๆกันนะ คุณครูจะรับโทรศัพท์ห้ามเสียงดัง รับทราบครับผม ครับผม โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวเราจัดการให้เลยครับ เอาล่ะวันนี้พวกเธอทุกคนต้องนอนอยู่ในห้องเรียนนี้ห้ามออกไปข้างนอก
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ต้องถามมากเดี๋ยวก็รู้เอง ในระหว่างที่คุณครูฮิโร่บายกำลังหลับสบายอยู่นั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เอ๊ะใครกันเนี่ยมาเคาะประตูดึกๆดื่นๆอ่ะก็ไม่เห็นมีใครนี่นาสงสัยหูจะแว่ว อะไรเนี่ยเจ้าวังกี้โผล่มาแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีเพื่อนๆไหมครับ เราชื่อวักกี้ฮักกี้
เออไม่ต้องแนะนำตัวหรอกนายมาบ่อยขนาดนี้ฉันรู้จักนายแล้วแหละ
แล้วมาทำอะไรล่ะรอบเนี้ย
วันนี้น่ะเหรอ
เราก็ตั้งใจจะมาให้พวกนายวาดรูปเราไงล่ะ
ฮะ วาดรูปอีกแล้วเหรอ
นั่นสิคุณครูครับ นี่คือทำ challenge วาดรูปแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ ตอนนี้กำลังจับเวลาอยู่นะ เร็วๆเร่งมือกันหน่อย
ครับผม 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 นี่หยุดเลยนะ อย่ามาแอบดูของฉัน
ตลกชะมัดเลยของนายอ่ะโก้ทุเรศเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะ พูดจาไม่ดีต้องเจอแบบนี้แหละ
ในขณะที่เพื่อนๆกำลังวาดรูปอยู่นั้น เจ้าวิกเตอร์ก็สั่งให้แฟนของเขาเอารูปภาพที่วาดเสร็จแล้วมาให้
เจ้าวิกเตอร์มันขี้โกงจริงเลยนะ พี่วิกเตอร์ค่ะหนูมาส่งรูปวาดแล้วค่ะ มารับเร็วค่ะ นี่อย่าเสียงดังได้ไหมล่ะเดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมดกำลังออกไป ขอบใจมากที่รัก ไว้เจอกันที่บ้านนะจุ๊บๆค่ะ พี่วิกเตอร์
เฮ้ยวิกเตอร์จะทำแบบนี้ยังไงเนี่ยขี้โกงชะมัดเลยอ่ะคนอื่น
ฉันไม่ได้ขี้โกง ฉันแค่ฉลาดน่ะ <laughs> นายคิดไม่ทันฉันละสิ
ฉลาดอะไรของนายเนี่ยฉลาดแบบนี้ฉันไม่อยากฉลาดหรอกฉันไม่ได้เป็นคนขี้โกงแบบนายนี่วิกเตอร์
นี่นายคีเปอร์วาดรูปอะไรเนี่ย ตลกชะมัดเลย
นี่อย่ามาดูถูกรูปของฉันนะอย่ามาบูลลี่รูปของฉันอ้าวนายอยู่ไหนอะเอนเดอร์แมน
อ่ะฉันอยู่นี่เอง
ในขณะที่เรา Minecraft กำลังสนุกสนานในการวาดรูปส่วนครูฮิโรบายก็หลับสนิทโกนเสียงดังแต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนว่าเอ๊ะฉันฝันไปหรือว่าเรื่องจริงเฮ้ยนี่ยังไงเนี่ยอ้าวเรื่องจริงนี่นะนี่นักเรียนทุกคนเสร็จกันหรือยัง
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ
นี่นายช่วยวาดรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่ารูปวาดของฉันอ่ะมันไม่สวยเลยอ่ะ
ฮะ
เออไม่สวยจริงๆด้วยเห็นไหมล่ะรูปวาดของฉันมันไม่สวยอ่ะนี่นายขำอะไรขนาดนั้นนะขำกิ้งเลยเหรอ นายบูลลี่รูปฉัน คุณครูครับเพื่อนๆทุกคนมาดูรูปวาดของเราไหม มาดูกันแล้ว ฮะ อยู่ๆก็ชวนไปดูรูปเลยเหรอ แสดงว่ามันต้องเด็ดมากแน่ๆเลย ไหน ครูขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ไหนฉันขอดูหน่อย
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
นี่ครับรูปวาดของผม <laughs> ตลกชะมัดเลยเจ้าวากี้วาดรูปอะไรเนี่ยเอาเหอะ เอ๊ะนี่ไงรูปฉันเอง <laughs>
ฮะ
รูปนายทำไมน่ากลัวขนาดนี้
โหถึงกับเป็นลมเลยเหรอสเกเลตัน
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วโลกมันหมุนน่ะฉันว่ามันน่ากลัวเกินไป ฉันไม่โอเค วาเกอร์
ฉันว่านายควรมองว่ามันเป็นศิลปะนะสเกเลตันนายไม่ควรจะจริงจังกับงานขนาดนั้นน่ะ
อ๋อเหรอโอเค
เอาล่ะนักเรียนทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอให้นักเรียนเตรียมผลงานให้พร้อม แล้วก็จะมาโชว์หน้าห้องกัน
ครับผมผมกำลังเสร็จพอดีเลยครับ
เร็วๆหน่อยเร่งมือหน่อยอ้าวคนแรกเลยสลาม
นี่ครับผมว่าเจ้าวากี้น่ารักใช่ไหม
ว้าวสุดยอดไปเลยสลาม
แต่แอบน่ากลัวอยู่นะนั่นน่ะสิเหมือนผีเลยอะช่วงนี้ใกล้วันฮาโลวีนด้วย
นายควรดีใจกับเพื่อนนะสเกเลตันที่ว่าเพื่อนวาดออกมาสวยงามขนาดนี้
ฉันต้องดีใจขนาดไหนเชียวแบบนี้เลยเหรอต้องยิ้มกว้างๆแบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
คนถัดไปเจ้าวิเทอร์
นี่ครับผลงานของผมเอ้ยทำไมผลงานของผมเป็นแบบนี้ล่ะกรณีมันไม่ใช่นะนี่ครับอันนี้ตั้งหากผลงานของผม
เมื่อกี้เนี่ยดีอยู่แล้วแต่อันนี้มันตลกชะมัดเลยวิเทอร์ คนถัดไปซอมบี้ออกมาโชว์ผลงานด้วย ครับผม นี่ฉันรู้ว่านายทำได้ซอมบี้ออกมาโชว์เพื่อนๆเลย ผมแอบเขินนะครับ ผมกลัวเพื่อนๆจะล้อเนี่ยครับ ผลงานของผมอ่ะ ผมวาดได้เท่านี้อะครับ
ว้าวน่ารักชะมัดเลยอะ
นี่ฉันกลายเป็นตัวการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวนายเพิ่งรู้เหรอนายก็เป็นการ์ตูนนะ โอเค ก็พอใช้ได้อยู่ไปนั่งที่ได้ คนถัดไปเจ้าสเกเลตันออกมาโชว์ผลงานเพื่อนๆหน่อย
ครับผมนี่ครับผลงานของผมเป็นยังไงครับน่ากลัวระดับร้อยเลยไหมครับ
โอ้เฮ้ยนายว่าได้ไงเนี่ยนี่ฉันก็งงนะนายว่าได้ไงเนี่ยน่ากลัวมากเลยอะสเกเลตัน ฉันขอยกย่องนายให้เป็นศิลปินประจำห้องเรียน Minecraft ไปเลย ขอจับมือหน่อย
โอเคฉันคือศิลปินประจำ Minecraft เอาไปเลย 100% พรีเมียมเฮ้ๆผมตั้งใจวาดมากครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเว้ย เอาล่ะเอนเดอร์แมนโชว์ผลงานหน่อย โอ้โห อะไรของนายเนี่ย
ตลกชะมัดเลยค่ะเอนเดอร์แมน <laughs> ตลกชะมัดเลย
นั่นน่ะสิ อะไรของนายเนี่ย ตลกชะมัดเลยยิ่งกว่าคุณจ้าอีกอ้าวเอาเอฟไปเอนเดอร์แมน
โอ้คุณครูครับรุนแรงกับผมทำไมอะเนี่ย
อ้าวคนถัดไปคิปเปอร์
ถึงของผมแล้วเหรอครับ นี่ครับผลงานของผม
เหมือนลิงเลยอ่ะ เป็นวานอนหรือเปล่าเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ คล้ายๆอยู่นะ
เฮ้ย โห นายวาดรูปฉันได้น่าเกลียดมากเลยอะ
นี่ฉันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ
ฮ่าฉันว่านายน่าเกลียดกว่านั้นอีก
อ่ะไหนว่าฉันทำไม skeleton เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็โชว์ผลงานกันครบแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มาถ่ายรูปรวมกันก่อนกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวคุณครูจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนแอคหน้าหล่อๆเท่ๆกันไปเลย รูปที่ออกมาถ่ายรูปหมู่สำเร็จ
เฮ้ยตลกชะมัดเลย
เอาล่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะแต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันเผื่อคนไหนยังไม่ได้ดูไปดูกันเลย Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft
Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนวาดรูปครูฮีโร่บายไปดูกันเลยว่าหล่อไหมครับจะวาดออกมาเป็นยังไง
สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ดอครับ วันนี้ผมก็ออกมาวาดรูปนอกสถานที่นะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมาผมจะขอวาดรูปทุกคนนะครับ คอยดูนะครับ
เอ๊ะ เฮ้ยนี่นายมาทำอะไรมิสเตอร์ดออ๋อวันนี้ผมออกมาวาดรูป นอกสถานที่ครับคุณครูช่วยเป็นแบบให้ผมหน่อยได้ไหมครับฮะฉันเนี่ยนะเป็นแบบให้นายอะเอ้ยได้สินี่ไงโอเคครับคุณครูครับช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมครับอย่าขยุกขยิกนะครับผมจะกำลังวาดแล้วนะครับถ้าขยุกขยิกก็คือรูปออกมาไม่สวยนะครับคุณครู ฟังผมหน่อยครับอ้าวนี่นายเก่งไม่ใช่เหรอก็วาดแบบนี้สิ <laughs> ฉันไม่ชอบอยู่เฉยน่ะชอบขยุกขยิกไปมาแล้วทำไมเหรอ
โอเคครับ
โอเค
ได้เลยครับไม่ต้องอยู่เฉยก็ได้ครับ
เวลาผ่านไป เฮ้ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะเมื่อไหร่เธอจะวาดเสร็จฮะมิสเตอร์ดอ ใกล้แล้วครับนี่ครับเสร็จแล้วครับมาดูสิครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ ไหนดูหน่อยนะหลบไป
ฉันขอดูเลยนะโอ้นี่มันรูปอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ทำไมนายวาดรูปฉันแบบนี้ล่ะฮะมิสเตอร์ดอ ขอโทษครับก็คุณไม่อยู่เฉยดีครับคุยแล้วบายอะ นี่ไหนบอกว่าเก่งนะเก่งหนาไงวาดแบบนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะมิสเตอร์ดอเดี๋ยวครับอย่าทำอะไรผมเลยครับช่วยด้วยครับผมโดนคุณฮีโร่บายทำร้ายร่างกายอ่ะ
เรียบร้อย วาดรูปฉันไม่ดีเองนะต้องเจอแบบนี้ไปเลยคือผมเจ็บก้นอ่ะโอ้ยใครก็ได้ช่วยเอาให้ผมหน่อยครับ
เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนใหม่ครับวันนี้เราจะมาทำ challenge วาดรูปฮะวาดรูปอีกแล้วเหรอครับแต่ก็ดีครับสบายๆผมชอบวาดรูปครับ
เฮ้ยนี่ฉันรู้แล้วฉันอยากวาดรูปอะไร
ฉันก็รู้แล้วเหมือนกันว่าฉันอยากวาดรูปอะไรนี่นินทาฉันหรือเปล่าน่ะเอาไปนี่ไปเลยเจ้าสองคนนี้โอ้โหกระซุบกระซิบกระซับไม่หยุดเลยนะ อ่ะ
โอ้ยเจ็บตัวแต่เช้าเลย <laughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
นี่พี่แมนกับเวเทอร์เอาป้ายมาติดคืนด้วยนะ
โอ้โหแล้วมันใช่ฝีมือผมที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ไหมครับเนี่ยนั่นน่ะสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณครู
อ่ะ
เอาละนี่คือรูปเฮ้ยมาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้โหฮ่า <laughs> แต่เราชอบไหมครับคุณครูคุณครูไปทำท่าทางอะไรแบบนั้นล่ะครับ นี่เจ้ามิสเตอร์ดอนี่นายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะมาทำอะไรแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ผมขอเพ่นก่อนละไม่อยู่ให้เจ็บตัวละครับ
ฮะ ใครเหรอครับมิสเตอร์ดอผมเพิ่งได้ยินชื่อแปลกๆนะครับเออดีแล้วที่นายไม่รู้จักนะไม่ต้องมีใครอยากรู้จักหรอกนะมิสเตอร์ดอเขานิสัยไม่ดี
ฮะนิสัยไม่ดีเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาละอย่ามัวเสียเวลากับเรื่องของมิสเตอร์ดอเลย เรามาวาดรูปกันเลยดีกว่าฮะผมเป็นคนแรกเลยเหรอครับก็ใช่นะสิเจ้าพิกแมนหวังว่านายจะไม่ทำให้คุณครูผิดหวังนะพิกแมนฉันฝากความหวังไว้ที่นายนะรูปฉันต้องออกมาสวย
เหรอครับโอเคครับผมจะทำให้เต็มที่เลย
แต่เสียงนายนี่ทะแม่งทะแม่งนะพิกแมนฮะ
ไอ้ พิกแมนนายแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะดูท่านายวาดรูปเนี่ย
เฮ้ยไหนครูขอดูหน่อยสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพิกแมนฉันบอกให้นายวาดท่านี้ไงแล้ววาดอะไรเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยคุณครูครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อย่าทำผมเลยครับ
โอ้ยก้นฉันไม่เหลือแล้วทะลุทะลวงไปเลยจ้าว้ายเจ้าพิกแมนก้นทะลุ
อ่ะคนถัดไปซอมบี้
ครับผม
นี่นายใช้พู่กันสองมือเลยเหรอ
ใช่นะสิก็ฉันมันเจ๋งนี่ฉันต้องใช้วาดสองมือ
โอ้โหซอมบี้นายวาดรูปทีนี่สีกระจัดกระจายเต็มห้องเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมันศิลปินนะครับมันก็ต้องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับคุณครู
อ๋อ นี่มันไม่ใช่ครูฮีโร่บายแล้วนี่มันชินจังจอมแก่นใครบอกชินจังครับมันคือ ฮีโร่บายชิน อะไรเนี่ยซอมบี้นายนี่มันจริงเลยนะอ่ะคนถัดไปสลาม
You serious?
อ่ะเริ่มได้เลย
ฮะ ผมขอคิดแป๊บนึงนะครับว่าจะวาดเป็นรูปอะไร
คิดอะไรนานฮะสเกเลตันวาดรูปครูนี่ไง
อ๋อครับ
นี่ลีลานายนี่มันไม่ธรรมดาจริงนะสเกเลตัน
มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณครูรูปของผมมันเป็นแบบนี้ครับมันคือลายเส้นครูฮีโร่บายครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ
เอ้ยนี่สเกเลตันคุณครูไม่รู้จะวาดยังไงเลยนะ คนถัดไปสลามไหนออกมาแสดงฝีมือสิ
ครับผม
นี่ครับรูปของครูฮีโร่บายเป็นฮีโร่ของเราทุกคนคร
คลิปวิดีโอตอนวาดรูปวีระบายก็จบลงแล้ว
ั บ
แต่เรายังมีตอนถัดไปเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
พวกเราไปกันเถอะ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวก็ไปทำ mission กันไงไปกันดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาเลยไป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 กันเลยไปกันเลย
เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะทุกคน แยกชายหญิง ทีมที่1ก็คือทีมชาย ทีมที่2ทีมหญิง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำควิซวาดรูป แข่งขันระหว่างผู้ชายและก็ผู้หญิงต้องให้ทุกคนปิดตาเพื่อที่จะวาดรูป
อ่ะมันตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าครับ ฮะปิดตาเลยเหรอฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
Okay.
เอาละเริ่มได้เลย ค่ะ เริ่มได้ก็เริ่มได้ จะวาดอะไรล่ะเนี่ย ปิดตาก็มองไม่เห็นด้วย สู้ๆเขานะซอมบี้ ฉันสู้อยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอก
ระหว่างที่เจ้าซอมบี้มันกำลังตั้งใจฉันขอทำให้มันเพลิดเพลินนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้เป็นยังไงล่ะเพลิดเพลินใช่ไหม
จะบ้าเลยนี่จริงๆจะบ้าเลยเอ้ยเอ้ย
จะอีกคนลุกไปหมดแล้ว
เนี่ย
นี่มันตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตลกชะมัดเลย
กูไม่ให้ผ่านนายสมควรต้องกลับไปห้องเรียนได้แล้วอ้าว
เฮ้ แอบแกล้งน้องคนนี้ดีกว่าน่ารักชะมัดเลยเฮ้ยขนลุกจังเลยอะค่ะทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ยฉันกำลังตั้งสมาธิอยู่นะ
อ้าวอะไรวะเป็นไบโพล่าปะเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันวาดอะไรออกมาเนี่ยเป็นตัวอะไรอะไม่คุ้นเลย
โดนพากลับห้องเรียนแล้ว วาดรูปด่านต่อไปก็คือต้องต่อสู้กับเจ้าแมลงพวกเขาจะรู้ไหมนะว่าจะเจอแมลงเนี่ย
แหมฉันจัดการเองแมงมุมยักษ์ น่าสนุกชะมัดเลย
เอาล่ะฉันจะเริ่มแล้วนะ ก็เริ่มเลยส
ไม่รอฉันหน่อยเหรอพิกแมน
ิ
อ้าวฉันจะรอนายทำไมล่ะนายก็ตามมาสิ วาดรูปเพลินๆดีเหมือนกันนะเนี่ย แฮ่เพลินมากใช่ไหมมันต้องเจอแบบนี้หยุมหัวไปเลย
เฮ้ยอะไรรู้สึกคันๆหัวไม่นะแมงมุมเหรอเนี่ยใครก็ได้ช่วยผมทีครับผมกลัวแมงมุม
อ่ะ นายวิ่งขนาดนั้นคิดว่ามันจะหลุดออกจากหัวนายหรือไง <laughs> สมน้ำหน้า ถึงตานายต้องโดนบ้างแล้วพิกแมนเกิร์ล
น่ารักจังนะมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
หยุมหัวไปเลย
นายทำอะไรฉันเนี่ยแมงมุมเหรอโอ้ยอยากแหยงจังเลยอ่ะเผาไปเลยครับอ่ะ
อ้อย โดนเต็มๆเลยอ่ะ
Oh my god.
ก็แอบวาดเหมือนอยู่นะพิกแมนเนี่ย
ฮะ ให้ครูฮิโรบายเล่นด้วยเหรอเนี่ยเป็นไปได้ไง
ก็ใช่นะสิฉันลงสนามเองเลยวันนี้ไหนขอลองวาดหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ดูคุณครูเก่งนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิแบบนี้ต้องเจอขั้นรุนแรงหน่อยแล้ว
ฮะลาวามาจากไหนล่ะเนี่ย
เฮ้ ผมเองครับ
แต่นั่นมันปากกาที่ฉันกำลังจะใช้วาดมัน
คุณครูครับนอนชิวขนาดนี้อ้ายร้อนร้อนร้อน
จบการคุยฮีโร่บายยังไม่จบ ผลงานของฉันมันก็จะประมาณนี้แหละ
คอยตลกชะมัดเลยรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมฉันรู้สึกร้อนๆแปลกๆ
ฮะลาวาเหรอ ขอวาร์ปก่อนละกันเอาแบบนี้ละกันดีนะมีพลังวาร์ป
อ๋อมันฉลาดด้วยนะเอนเดอร์แมนเนี่ย
ว้าวก็พอใช้ได้อยู่นะเอนเดอร์แมน
แฮ่เจ้าแก๊สสวัสดี สวัสดีทุกคนข้าคือแก๊สเอง
วันนี้ฉันต้องวาดรูปม้าสินะ ทำไมมันโคลงเคลงโคลงเคลงแบบนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยแล้วฉันจะต้องวาดยังไงล่ะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วแต่ก็ฉันมีฝีมือน่ะฉันสามารถทำได้
ฉันรู้แล้วด่านนี้มันต้องเจอแรงโน้มถ่วงหน่อยแล้วเจ้าแก๊ส ติดแบบนี้เลยใช้ที่ดูดไปเลยเหล็กดูดนะทุกคน
เฮ้ยทำไมทำกับฉันแบบนี้ล่ะเนี่ย
อ๋อแบนแต๊ะแต๋เลยอะฮะนั่นมันรูปอะไรเนี่ย สวัสดีเราชื่อสลามทำไมมันโยกเยกโยกเยกแบบนี้ล่ะอย่าแกล้งเราเลยนะเราขอร้อง
แหม ไม่มีทางใช่หรอกฉันเผานายไปเลยแล้วกันนะสลาม
ฉันไม่ใช่นายฉันเป็นผู้หญิงอ้าวเหรอฮะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ล่ะเอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไปแล้วนะ บ๊ายบาย